คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพี่พี่น้อง มาเบิ่งผลงานด้วยค่ะมื้อนี้หมานหมานค่ะหมานได้ดังใจค่ะ แต่ว่าราคาบ่ได้ดังใจค่ะ ราคาลงค่ะ หลายคักมื้อนี้ค่ะเบิ่งค่ะ หลายคักได้ค่ะอยู่บ้านมาพร้อมเด้ค่ะ อืมสามีบอกว่าพอแล้วพอแล้วเฉพาะอันเห็ดเหลืองกับพอแล้วพะนะคายุวานนั่นราคามันถูกพะนะมันถูกพ่อก็จะเอาตัวน้องพี่น้องเห็นบ่ได้สามโลดาเด้ค่ะค่ะสามกระจาดเห็นบ่ค่ะรถอะค่ะหลายคักหลายเนี่ยแต่ว่าหันค่ะอันคายุวานเห็ดเผิงค่ะได้นิดเดียว คัดไม่เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาโลละยี่สิบก็ราคาโลละสามสิบเอาไว้คนละสนค่ะอยากให้พี่น้องอันได้เบิ่งน้ำกันค่ะจังใดเป็นหลายแค่หลายเนี่ยแม่ค่ะนึกว่าสิได้จักถังหนึ่งไหมค่ะจังใดมันหลอกว่ามันสามถังนี่แหละค่ะสามกระจาดเนาะคักเนี่ยไปเก็บไข่ว่านก็ได้อันอันอันนี้ไหมค่ะอันได้เห็ดเหลืองมานำไหมค่ะค่ะได้เห็ดเหลืองมาประมาณโลนึงเนี่ยค่ะมีขี้เงียแน่เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะมันมีบางอันเด้ค่ะ มันอยู่ในน้ำเลยค่ะน้ำมันท่วมหลายแต่ว่าก็เลยกลายเป็นว่านบ่ขายแม่ค่ะพ่อใหญ่ก็ตีเป็นเป็นดอกค่ะพ่อใหญ่ก็บอกว่ามันบ่งามมันบ่งามบ่ต้องให้เขาดอกพะนะคนไทยบ้านชาแนลงานดอกงามๆเด้ค่ะแต่ว่ามันบ่เหลืองมันสิเป็นซ้ำๆก็สิเอาไปเฮ็ดกินตัวค่ะเฮ็ดจังใดได้มันมีคนไทยมาขายอยู่ค่ะเสียงบอกก่อนเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่อืมเพิ่นมาขายเห็ดบ่รู้มาขายเห็ดอีหยังพากันนั่งเล่นซ่าพร้อมค่ะคนไทยบ้านชาแนลก็ถ่าคิวล่ะค่ะบ่รู้ว่าเขาขายอีหยังคือกันค่ะพวกอีใหญ่เพิ่นปกติเพิ่นก็บ่มาขายนี่หรอกค่ะเป็นหยังเพิ่นคือมาขายนี่บ่รู้น่าจะเป็นขยุวานมั้งค่ะเห็ดเผิงเพราะว่าเห็ดเผิงมันซื้อเจ้าเดียวแม่ค่ะเขาก็เลยมาขายนี่คักแน่หมานคักหมานแน่แต่ว่าราคาน่ะบ่โอแม่ค่ะราคาลดเมื่อวานคนได้ไทยบ้านชาแนลได้อันสองถังนึงเด้ค่ะมื้อนี้คนไทยบ้านชาแนลได้สามถังแม่ค่ะสามถังกวบเหรอคิดว่านะคะไทยวานเมื่อวานได้น้อยๆนึงเขาก็เลยบอกว่าเอาก็ให้มึงยี่สิบพะนะค่ะว่าก็เลยได้บวกเพิ่มนะคะแต่ว่าคิดเป็นเงินแล้วมันก็โอเคอยู่ดอกค่ะเมื่อวานเนี่ยเห็ดกระหนักอยู่มื้อนี้เห็ดกระหนักค่ะเฮ็ดจังใดได้อืม มันอยู่ในน้ำแหมค่ะมันถึงน้ำมันอยู่ใกล้น้ำแล้วมันก็สิซ้ำซ้ำอัน ซ้ำๆก็ยังดอกจั่งซี้ค่ะเห็นบ่มันก็เหลืองอยู่เดะแต่อันนี้เป็นซ้ำๆพ่อใหญ่ก็มีแต่บอกให้อั่นเมียอั่นบ่งามบ่งามบ่ต้องให้เขาไปดอกซี้แหมค่ะสี่ดอกพู้นน่ะค่ะมีแต่ดอกบักเป้งๆคนไทบ้าน ชาแนล ออก ออกก็สิไปเฮ็ดกินตั่วค่ะ มันกินได้อยู่แหมค่ะแต่ว่ามันเละบ่เอาไปเขาบ่ให้เขาพะนะคนไทบ้าน ชาแนล สิเอาไปถามมันอยู่
Tjena!
อืม
Är vi i Sandviken åtminstone?
อ่ะคุณสามีเว้า โทรศัพท์
Ja, vad,
อืม
gäller det något speciellt?
อืมเอาโทรศัพท์ไปไกลๆคนไทบ้าน ชาแนล นี่ล่ะค่ะ
Förmiddag?
อืม
Ja.
เอาใกล้ๆกันนี่ล่ะค่ะโอเคบ่คะถึกใจค่ะค่ะมื้อนี้ผลงานแหมค่ะอืม
Ja.
มาขายเห็นเฮ็ดกันบ่ได้มาช้าดอกค่ะแต่ว่าคุณสามีอยากออกป่าแต่ตะเวนมื้ออื่นอั่นออกป่าตะเวนให้แหน่เด้อพะนะเพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวมาหยังบุนี่แต่มื้ออื่นต้องล้างรถ
Ja,
ค่ะเพราะว่าอั่น
ja, men jag ska besikta bilen
วันจันทร์สิเอาไปอั่น
på måndag.
รถไปอั่น เช็กสภาพแหม
Ja, jag har besiktning då.
ค่ะ อืมบ้านนี้เขาเช็กสภาพซุปีแหมค่ะบ่ผ่านก็คือว่าเราต้องซ่อมแหมค่ะถ้าผ่านก็คือเราก็ขี่ต่อแหมค่ะถ้าเราบ่เช็กสภาพตามเดือนเขาอั่นเขาให้โอกาสสามเดือนเขาก็คือ
Mm. Mm.
อั่น
Nej, jag har besiktning klockan fyra på måndag.
สั่งจอดอัตโนมัติเลยเดะค่ะคุณบ่สามารถขับรถได้เดะค่ะมันบ่คือบ้านเราแหม
Mm.
ค่ะ
Och så, och så ska vi
คนไทบ้าน ชาแนล สิเอารถไปเช็กสภาพ มื้ออื่นค่ะ
hämta ut en kyl i, i Varberg på måndag
อืม ก็สิ
eftermiddag. Så då är bilen upptagen.
อั่นได้ไปเอาอั่นอิหยังตู้แช่พร้อมอะค่ะ
Ja, resten av veckan är det ingenting.
มื้ออื่นก็สิ
Ja.
ไปหา
Ja.
กับแฟนมื้อสุดท้ายล่ะค่ะรอเขาหยุดเพราะว่าเขาเริ่มงานวันจันทร์น่ะค่ะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะก็สิมอเตอร์ไซค์คู่ใจล่ะค่ะส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคนไทบ้าน ชาแนล สิเอาเห็ดไปขายแล้วค่ะรอคิวค่ะตอนนี้รอคิวเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่าได้น้อยได้หลายปานใดค่ะฝากกดติดตามช่องคนไทบ้าน ชาแนล เด้อค่ะเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง